สวัสดีครับกับผมเทพช้างนะฮะที่เรากลับมาอยู่ในเกม Dragonball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเปิดอันนี้แหละ ตู้นี้ เพราะผมอยากได้ตัวโกคูตัวนี้แล้วก็ไอตัวไอมดแดงตัวเนี้ยผมก็ไม่รู้กันนะมันชื่ออะไร มาดูชื่อมันกัน ตัวนี้ชื่อ Fighter แล้วนะเอ็น อ่านว่าอะไรวะ ชื่อมันอ่านว่า Fighter Entrusted with All Line with His Super Saiyan God Goku เราจะอยากรู้เป็นขนาดนั้นทำไมวะ ก็อ่านแค่ Super Saiyan God Goku ก็พอวะ ได้ยินไหมเมื่อกี้ก็อาจจะไม่ได้เปิดเสียงไว้ แล้วก็แกมมาหนึ่งไม่ต้องอ่านทั้งบนก็ได้นะ Birth of a New Android อะไรนะ โอเค สองตัวนี้เท่านั้นนะ ถ้าตัวไหนมาในอันนี้ก็เดี๋ยวจะปั้นสักตัวหนึ่งหรือไม่ก็ถ้าเวลาเหลือเราจะปั้นสองตัวเลย ไปผมอยากได้จริงคนส่วนใหญ่เขาจะเก็บตั๋วกันนะ แต่ผมเปิดตรงนี้มา เพราะผมไม่มีตั๋ว ฟิวชั่นแหละ มันจะมีโอกาสได้ แอล อาร์ ด้วยถ้าที่ผมดูมาอุ้ย ฟิวแหละ น่าจะผมฟ้าด้วย อ้าว ผมทอง ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ดูซิได้อะไรบ้าง ชบา <laughs> แคปบ้า ตัวอะไรนี่เบจิต้าเบจิต้าเอ็ม มาจินเบจิต้าเอ้ย แอล อาร์ เลยนะ เฮ้ยตัวนี้ก็ดีอย่างงี้ มิสเตอร์ซาตานนะ เบจิต้าเอ็มกี่เดียวอะเฮอร์คิวลี่ ผมแม่งระเบิดทุกอันเลยเว้ยเฮ้ย สีม่วงปะ เฮ้ย ผมอยากได้ตัวนี้มากอะ เชี่ยตู้นี้ว่าดีจริง เดี๋ยวต้องเก็บมาเปิดอีกตู้แล้วดิทางนี้ อันนี้อะไรอะโกวสุ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออคือออกอะขอสองตัวที่กูอยากได้ด้วยเฮ้ย ซามาสุ มันมียี่สิบตัวนะแล้วเป็น เอ เอส อาร์ ทั้งหมด โหลุ้นเพลินอะ ซูเปอร์ไซย่าโกฮังวัยรุ่น นี่เฟกเอาเหรอเอา ทั้งธรรมดา ตูม ตัวอะไรวะเนี่ย เทาเซอร์ อันนี้พี่โงกุลนะ ลาดิส โกฮังอีกแล้วเอ้ยตัวนี้ สีแดงเหรอสีแดงน่าจะไปปลดทางได้ มันจะดีตัวนี้ เฮ้ย เย้ ทุกคนผมได้แล้ว ซุปเปอร์ไซย่าก็อดโกคู yes วันนี้ประสบความสำเร็จมาก <laughs> เพราะว่าตู้มันดี เฮ้ย ซามาสุนี่ซ้ำหรือเปล่าตัวนี้ เฮ้ย แอล อาร์ เหรอตัวนี้ แอล อาร์ แดงใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ตัวเขียว เอาไปปลดทางได้ อ้าโกคูส้ม อ้าว คนละตัวกับที่ผมมีวะใช่ป่าวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ อ่าได้ตัวนี้ซ้ำ น่าจะปลดทางได้ยาวๆ ฟินฟินทรัง ซุปเปอร์ไซย่าทรัง แต่ตู้ไม่ระเบิดนะเมื่อกี้ โงกุล อันนี้ สีม่วง ยำฉา ตัวนี้เหมือนจะเหมือนจะดีมั้งอยู่หน้าตู้ใช่ไหม ไปต่อ ไม่ได้ตัวใช้งานมาเพียบเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ไอตัวหัวไอ้มดแดงนะ มาไหมเนี่ย เอ้า ผมไม่ได้ โอ้โห โอ้โห ผมได้แค่ตัวนี้ตัวเดียว เชี่ยผมไม่ได้มดแดง โอ้โหโคตรเซ็งเลย แต่ตอนนี้ถือว่าดีใจนะที่ได้มา ผมอยากอยากได้มากเลย มันโหดมากเลยผมไปยืมเพื่อนใช้ใช่ตัวเดียวกันปะวะ ใช่มั้ง อยากได้อยากได้ตัวนี้มากเดี๋ยวไว้ทำคลิปปั้นกัน เดี๋ยวนะมันมีต้องไปเล่นด่านอะไรไหมจะได้ไปเล่นไว้ก่อน ขอดูหน่อยสิ นี่ด่านในพวกนี้ต้องใช้ตัวเฉพาะ ไอ้ตัวนี้เหรอ ตกเมตาไปหรือยังขอเช็คก่อน น่าจะไม่มีคนใช้แล้วนะตัวนี้ โอเคผมล็อกเก็บไว้กันถือว่าเป็นตัว แอล อาร์ ตัวใหม่ โอเค นอกนั้นผมไม่รู้เลยว่าตัวไหนดีบ้าง ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจ นี่ผมมีแล้วเดี๋ยวไปปลดทางได้ แล้วก็ดินได้มาสองตัวก็เดี๋ยวไปปลดทางเหมือนกัน ลุงแล้วมั้ง มันก่อนตอนนั้นเราเอาลงมาก็เพื่อปลดทางไม่ใช่เหรอ เอาไม่มีบอก เดี๋ยวไปดูในคลังเอา อันนี้ก็เป็นสีม่วงอยากได้หรือเปล่า มีอยู่แล้ว ปลดทาง ตัวนี้ มีสองตัว อืม ไอเนี้ย นี่ไม่ไม่เคยมีว่ะ ยำช้า ล็อกไว้ ผมต้องล็อกไว้ทุกตัวผมลืม ไอ้นี่ก็ต้องล็อกไว้เพราะว่าไม่เคยมี อย่าเผลอไปลบ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปปั้นตัวนี้กัน ตัวนี้ก็น่าจะต้องไปปลดทางน่าจะมีแล้ว ใช่ <coughs> ไป โอ้ยตัวเดียวอ่ะแม่งเก็บอีกร้อยเพชรไหมเปิดตู้หนึ่งอีกตู้หนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดู เมื่อกี้เราเปิดตู้ล่างอ่าหายไปเลยนี่ต่อไปตู้นี้ ตู้นี้ไม่มีไอ้มดแดงแต่มันไม่ใช่สีแดงอะแล้วก็มีไอ้โกคูภาค จี ที ตัวนี้ที่อยากได้ ตัวนี้ก็อยากได้ เอตัวเนี้ยอยากได้ จริงๆเอ้ยจริงๆก็อยากได้เยอะเนี่ยตัวนี้ก็อยากได้ เออเดี๋ยวผมมาเปิดตู้นี้ด้วยก็ได้ ร้อยเพจเองมีโอกาสได้ แอล อาร์ ด้วย ไปไปปั้นกันเถอะ ขั้นแรกเราก็ต้อง อัพ status มาก่อน อยู่ใส่ละ ล็อกไว้นี่ เอ้ย เอ้า อ๋อผมเข้าผิดช่อง ใช้ปู่ไปเลยนะเราไม่มีตัวเฮ้ยมีปะวะเดี๋ยว เออ มีอยู่ เดี๋ยวก่อนไม่ได้ล็อกไว้หรอ ทับหนึ่งขนาดนี้ลืมล็อกชีวิต
よし。
ได้มาสี่วะก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ
火が高まる。
ไอเอาเวกแล้วหนึ่งขั้น
溢れる。
เทรนนิ่ง ก็ใส่ปูนี่แหละ ปูนี้หาง่าย ปูเหลืองเก็บไว้จำเป็น จริงมันก็จำเป็นทุกตัว เออนี่ใส่ปูเหลืองเลยก็ได้ เจ็ดสิบเจ็ดชิ้นอ่ะสบาย stage หนึ่งเลยด้วย ดูมันมี stage เดียว โอ้ไม่เคยเล่นด้วยวะ ลองดู เนื้อไม่มีกินเลย Let's go ใช้ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ ศึกษากัน มันจะใช้ทีมอะไรก็ได้แล้วก็งัดทีมเก่งเรามาเลย จริงๆแล้วทีมนี้ผมไม่ชอบตัวนี้วะไม่รู้ทำไม อคติ ผมใช้ตัว อะไรดีวะ ผมชอบตัวอันนี้มันเป็นตัวเก่าไงเมตามันตกแล้ว คราวนี้เราใช้ตัวอะไร เอ้ยเธอตัวนั้นไง เอ้า หายไปแล้ววะ เอ้ย ออกจะโหด เอ้า อยู่ไหนวะ ไอโกคูที่มันสีฟ้า เออจะละริมริมริมจอ ผมชอบแบบนี้มากกว่า
さあ
Let's go
行きましょう。
เล่นดูรอบหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวสคิปสิบรอบช่ำๆ ไปเอาไอ้นั่นทอง รับของเท่านั้นครับอย่างอื่นไม่สนครับ Let's go เอ๊ะ สาม ผมลืมสลับตำแหน่งว่ะไม่เป็นไรที่เกียจบอสน่าจะ น่าจะกระจอก เป็นโกคู ที่เรากำลังปั้นได้ไหมแต่เป็นสีม่วงได้มีหลายสีดูทรง ก็ดีใจนะที่มันมาแต่ไม่ดีใจเลยที่ไอตัวไอมดแดงก็ไม่มา เสียใจอ่ะ ไม่มาสองตัวไปเลยวะแม่ง มาตัวเดียวให้ช้ำน้ำใจเฮียต้องไปหาหาที่ไหนก็ไม่ต้องเปิดกาชาเท่านั้นเกม อุ้ยสี่แสนสอง ได้เวลาโชว์เทพแล้ว สีแดงเหรอ แดงก็ได้ เพราะเราจะเอาสีเหลืองเก็บไว้ให้น้องทรังคุง มาดูกัน ความแรง โอ้โห คิริเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกที่ตี มันก็จะประมาณนี้นะราช สองแสนสามต้องต้องจัดแบบนี้ สองแสนเก้าแล้วตัวเพื่อนโคตรโหดเลย ตัวเพื่อนขี้โกงมาก บอบอมบอม โอ้โหตัวละครเรามัน ดุดันอยู่เลย แต่ไปได้กับด่านอื่นไม่ได้นะด่านอื่นตัวไม่พอโดนตบยับ เฮ้ยเป็นยังไงวะไม่เคยใช้เลยนี่ อยากเห็นอะอ๋อเคยใช้แล้ว ผมชอบนะ skill active เนี่ยมันดี ได้เลือดฟรี ใช้มาแล้วแหละ จัดการเลย สีแดง ปะมือหนึ่งที ปัดฝุ่นนิดหน่อย มันก็ดูเป็น damage ที่แบบว่าไม่ค่อยแรงมาก เข้าแบบกระอักเลือด โอเค สิบรอบหลังจากนี้ จะเป็นการ skip ล้วนๆ โอเคครับ รอบสองจบลงเราได้มาเพิ่มเจ็ดชิ้นไม่มีโบนัสอะไรทั้งนั้น ไปกันต่อครับ โอเค จบรอบนี้ได้ของอื่นๆมาน้อยมาก อันนี้ถ้าผมแบบว่าผมตันแล้วพันหนึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้อะแล้วผมได้มาแบบบ่อยมากเลยไอเทมเนี่ย ไปแล้ว เอจบรอบ เป็นยี่แปด รอบนี้ได้เบิ้ลนะครับ ถือว่าคุ้มค่า มันมานานแล้ว โอเค มันขาดอีกกี่รอบวะ เออสี่เจ็ดสิบสี่ ขาดอีกสามสิบห้าชิ้นห้ารอบ let's go จบไปหนึ่งรอบเหลืออีกสองรอบ เอ้ย ใช่เหลืออีกสี่ จบอีกรอบ ขาดอีก สามรอบนะครับ อีกสองรอบก็เสร็จละ ได้มาอีกเป็นหกสิบสาม ถ้ารอบนี้เบิ้ลนะ ผมบอกเลยว่าจะขอบคุณมาก แบบว่าเบิ้ลให้มาสองรอบ โอเค ผมไม่ได้เบิ้ลนะ แล้วก็เกมนี้นะจะกวนตีนมากถ้าเกิดสมมติว่ารอบสุดท้ายของเรา มันเบิ้ลให้ แต่มันคงไม่ทำแบบนั้น จริงไหม เกมนี้มันคงไม่ทำอย่างนั้น ถูกต้องใช่ไหมครับ เรียบร้อยเสร็จสิ้น ครบสักที ไปทำกันเถอะ ไปเอาเวกกันเถอะ ตัวนี้นะ ผมไปอ่าน skill มาเบื้องต้นก็คือ เปลี่ยนลูกแก้วได้ เปลี่ยนลูกแก้วให้เพื่อนใน เปลี่ยนลูกแก้วอ่ะเออ อะไรวะ เปลี่ยนลูกแก้วยกเว้นสีเหลือง เป็นเวลาหก turn แต่ถ้าเกิดว่า มีพวกทีมพระเอกอะอยู่ในทีมหกตัวขึ้นไป ก็จะบวกพลังโจมตีอะไรก็ว่าไป ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะในการเอามาใส่ในทีมพระเอกเนี่ย มันมันขาดอยู่หนึ่งเม็ดวะ ปูเลยไหมปูเลยไหม ตัวหนึ่ง Let's go ได้มาแล้ว ต่อไปก็เป็น Hidden ก็เสร็จสิ้น สำหรับโกคูตัวใหม่ที่เราได้มาวันนี้ เมื่อกี้เลย ทำทันที ไม่มีผลทางใดๆ เสียดายว่าผมไม่ได้ไอตัว ตัวนั้นอะไอตัวนั้นอะ ไอมดแดง ไม่เลยไม่ได้ตัวนี้แทน แล้วก็ ก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมไปเก็บมาร้อยเพชรเดี๋ยวเรามาเปิด ตู้อีกตู้หนึ่งกันนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันตามด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีไปแล้ว บายครับ